ในขณะที่ หนึ่งความคิดเห็นนะครับพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาตินะครับพลโทนันทเดชวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กนะโอ้โหดุเดือดเลยนะครับบอกว่า รบเถิดอรชุน รบเถิดอนุทิน รบเถิดอรชุนเนี่ยเป็นวลีเอกมาจากวรรณกรรมเรื่องมหาภารตะซึ่งเป็นคำพูดที่พระกฤษณะพยายามบอกอรชุนให้ไปทำสงคราม ทั้งที่อรชุนไม่อยากทำ ซึ่งถือเป็นบทสวดที่พูดถึงสงครามได้ดีที่สุดในโลก และบอกว่า เคยเขียนวลีนี้สื่อถึงคุณอภิสิทธิ์ผ่านบล็อกโอเคเนชั่น ให้ออกมายุติการชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์อันนี้ก็คือช่วงเหตุการณ์ปี 53 ก่อนที่ประเทศชาติจะเสียหายยับเยินไปมากกว่านี้ เพราะการประชุมที่ราบ 11 นั้นมีทุกวันจนคุณอภิสิทธิ์ก็ดูจะอ่อนล้าไปมาก ผมจึงต้องการให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์ อย่าใช้เวลาในการตัดสินใจนานไป รบเถิดอรชุนรบเถิดอภิสิทธิ์ ปัจจุบันการลอบวางระเบิดครั้งใหม่ของทหารกัมพูชาในครั้งนี้มีเจตนาชัดเจน ที่จะเหยียดหยามทหารไทยและรัฐบาลไทยว่าไม่มีน้ำยา เนื่องจากรำละครมานานจนกัมพูชาชินชากับการมองกติกาต่างๆว่าเป็นแค่เสือกระดาษเท่านั้น ครั้งนี้ ถ้าปล่อยต่อไป แบบเดิมทหารไทยก็จะขาขาดฟรีๆเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน คราวนี้ผมจึงขอสื่อให้ถึงคุณอนุทิน ให้รบอย่างเต็มที่ เอาแนวคิดของกองทัพเป็นหลักในการแก้ปัญหา เพราะกับฮุนเซนนั้นเนี่ยนะครับพลโทนันทเดชบอกว่ากับฮุนเซนเนี่ย ใช้มือสะกิดมันคงไม่รู้สึกอะไร ต้องใช้อวัยวะอย่างอื่นแทน นะถึงมันจะรู้สึก แล้วจะได้ออกมารับผิดชอบบ้าง รบเถิดอรชุน รบเถิดอนุทินนะนี่ก็เป็น เฟซบุ๊กของคุณพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับแหมผมชอบตรงที่ว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ยใช้มือสะกิดมันไม่รู้สึกนะ คือมันด้าน นะมันหนา นะต้องใช้อวัยวะอย่างอื่นนะพี่เดชก็ไม่ได้บอกด้วยอวัยวะอย่างอื่นเนี่ยคืออะไรคุณผู้ชมเดาถูกไหมครับว่าพลโทนันทเดชเนี่ยแนะนำให้ใช้อวัยวะอย่างอื่นเนี่ยอวัยวะที่ว่าเนี่ยคืออะไรที่จะประจักษ์การกับฮุนเซนเนี่ยนะ บอกใช้มือสะกิดคงไม่รู้สึกนะ นะครับ นะฮะ สำนักข่าวเฟซนิวคือเปลี่ยนชื่อได้แล้วสำนักข่าวเฟซนิวของกัมพูชาเนี่ยนะครับผมจะไม่อ่านละเอียดนะ เอามาให้ดูให้รู้ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาก็เคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่กัมพูชาทำก็คือพยายามจะบอกว่าไทยใส่ร้ายนะอย่างในมือผมเนี่ย นะ มีรายงานว่าสำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชาบอกว่า สำนักงานปฏิบัติการและช่วยเหลือเหยื่อทุ่นระเบิดของกัมพูชาได้ออกแถลงการเมื่อวานนี้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรายงานของสื่อไทยบางสำนักที่กล่าวหาใส่ร้ายกัมพูชาโดยไม่มีความมูลความจริงเนี่ยนะ ก็ชี้แจงไปนะครับก็แก้ตัวไปนะ ชื่อสำนักข่าว Fresh News เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักข่าว Fake News ดีกว่านะไอ้ที่เอามาลงข่าวนี่นะโกหกทั้งนั้นเลยนะครับแล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม นะจะให้ดูอีกคลิปหนึ่ง